สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC ทุกท่าน ในคลิปนี้ My Love J อยากจะให้ทุกท่านฟังคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่ My Love J ผ่านไปเจอมานะคะ แล้วก็เห็นว่าท่านพูดดีมากนะคะ เกี่ยวกับตะเข็บชายแดนไทยพม่าที่กำลังมีกองกำลังว้าแดง เข้าไปตั้งฐานตามจุดต่างๆ ตามตะเข็บชายแดน และก็ล้ำเข้าไปในประเทศไทยของเรานั่นแหละค่ะ ถึงแม้บางคนจะบอกว่ามันไม่ได้ล้ำ มันยังไม่ชัดเจน แต่มันก็มีหลายข่าวที่ออกมาว่าล้ำไปแล้วหลายพื้นที่นะคะ อันนี้เราก็จะมาติดตามกันต่อไปในอนาคตนะคะว่าตกลงล้ำจริงหรือไม่ได้ล้ำ ถ้าไม่ได้ล้ำ ถ้าเป็นพื้นที่พิพาททำไมมีสิทธิ์เข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ทำไมกองกำลังไทยไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยล่ะ จริงไหมคะทุกท่าน อันนี้ก็เลยจะให้ทุกท่านลองมาฟังคำพูดของสองท่านนี้นะคะ ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในกรณีของการพิพาทกันระหว่างประเทศไทยและก็พม่านะคะ
ฟังแล้วชื่นชมมากครับความคิดนี้แล้วก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นความคิดที่ผมคิดว่าทุกคนในประเทศไทยต้องคิดแบบนี้เพราะมันเป็นการที่เราลักษณะเป็นเกียรติภูมิชาติด้วยแล้วก็เป็นความมั่นคงทางด้านสังคมในเรื่องยาเสพติดหรือแม้กระทั่งการลุกล้ำชายแดนก็เป็นเรื่องของทหารผมถามท่านพงศกรเป็นคำถามสุดท้ายนะครับในฐานะที่ท่านได้คลุกคลีกับองค์กรราชการไทยแล้วก็ทหารไทยเนี่ยเขตแดนตรงพม่าเนี่ยใครๆก็หลายคนก็บอกว่ามันไม่ชัดเจนเนาะแต่ผมในความเห็นส่วนตัวผมมันไม่ชัดเจนก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหามันคือถ้ามันก็สงสัยถ้ามันสงสัยคุณก็ต้องออกไปก่อนแล้วมาตรวจสอบอันนี้หลักการมันเป็นอย่างนี้ถ้าในกรณีนี้การแก้ปัญหาตรงนี้ถ้าเป็นท่านพงศกรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยหรือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยท่านจะคุยกับว้าแดงยังไงครับในความเห็นส่วนตัวของท่าน
พื้นฐานก่อนก็คือเรากับพม่าไม่ได้ปรับปันเขตแดนกันเพราะพม่าไม่เคยมีความสงบเลยจริงไหมพอไม่สงบมันก็เลยปรับได้มันก็มีความที่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเส้นเขตแดนยังไงแต่ว่าโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยมันรู้อยู่แล้วเช่นบนยอดเขามันเป็นสัตว์ปันน้ำต้องแบ่งคนละครึ่งที่เป็นแม่น้ำต้องแบ่งคนละครึ่งมันรู้อยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าคุณทำไปไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บอกไม่ใช่ตรงนี้ดังนั้นหน้าที่เราก็คือบอกว่าเส้นผมตรงนี้คุณอย่ายุ่งแต่ถ้าเกิดมันมีกับพูดง่ายคือคุณก็อ้างผมก็อ้างเนี่ยไอ้อย่างนั้นก็คือเขาเรียกว่าพื้นที่พิพาทเราก็ทำเป็นจุดๆไปไอ้จุดนี้พื้นที่พิพาทเก็บไว้ก่อนแต่ว่าต้องเป็น
ครับ
no man's land นะแปลว่าอะไรครับต้องไม่มีใครอยู่คุณก็อยู่ไม่ได้ผมก็อยู่ไม่ได้แต่ตรงนี้ต้องเป็นที่ว่างไว้แล้วเราก็เอาปืนใหญ่เอาปืนโคกอะไรต่างไปวางไว้ใครมาอยู่ปั๊บยิงใส่เพราะเขาจะแอบเอาชาวบ้านมาทำการเกษตรบ้างแล้วก็ปลูกบ้านก่อนนี่โดยพื้นฐานทั่วไป
ครับ ครับ ครับ
ต้องไล่ไอ้พื้นที่พิพาทต้องไล่หมดแต่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปกติที่ตกลงกันได้แล้วเนี่ยโอเคข้ามไปข้ามมาทำการเกษตรทำอะไรต่างมีการติดต่อเป็นเรื่องปกติทำไปเลยแต่มันต้องรู้จักที่จะแยกไม่ใช่บอกทั้งหมดเราดีกันเรารักกันแล้วก็โอเคนะเราไม่ทะเลาะกันไปเรื่อยอ่ะไม่ใช่ไอ้ที่ทะเลาะก็ต้องมีไอ้ที่ไม่ทะเลาะก็ต้องมีทำให้มันชัดๆว่าตรงไหนแล้วก็ พูดกันเลยแล้วก็แจ้งไปทางรัฐบาลฝั่งนู้นเช่นแล้วไทยกับลาวก็ว่าไปคุยกับลาวไทยพม่าคุยพม่าแล้วปัญหาเราก็คือว่าเรามีเฉพาะรัฐต่อรัฐคือไทยกับพม่าไม่มีไทยกับชนกลุ่มน้อยเราต้องเปิดฉากทัศน์ใหม่นะครับเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันพม่ารูปการพม่าเปลี่ยนไปแล้วผมเรียกว่าเป็นบทใหม่แล้วมันเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่กันเขาถึงพยายามจะได้พื้นที่ไงแล้วไทยเนี่ยจะเสียเปรียบตลอดแนวด้วยนะเพราะว่าแต่ละชนกลุ่มน้อยเขาอยากได้ที่ของเขาเพื่อจะเป็นรัฐไงหรือเป็นอะไรสักอย่างของเขาเขตของเขาตัวเองอะไรต่างเขาจึงต้องการได้พื้นที่ซึ่งเดิมเนี่ยจะเล่ร่อนไปมาแต่ตอนนี้ก็จะปักหลักแล้วไอ้ตอนปักหลักที่เราไม่ปักด้วยนะเราเสียพื้นที่โดยไม่รู้ตัวนะเราถึงต้องรีบไปปักไอ้คุณปักคุณปักแล้วเราก็บอกรีบที่ของเราไม่ยอมแต่ถ้าเกิดไม่ยอมกันก็เป็นพื้นที่พิพาทก็แบ่งเป็นจุดๆไปแล้วพูดเป็นกลุ่มๆไปแต่เราต้องเปิดเราต้องเริ่มตอนนี้ไม่มีเริ่มที่จะคุยกับชนกลุ่มน้อยโดยบอกพม่าซึ่งเรากลัวพม่าจะโกรธเราที่เราไปพูดกับชนกลุ่มน้อย
นี่แหละค่ะคือ เหตุผลที่ นักวิชาการต่างๆออกมาพูดถึงนะคะ ว่าทำไมเราจึงต้องรีบขยับ เพราะต่อไปในอนาคตข้างหน้าน่ะถ้าเราไม่ขยับตอนนี้อนาคตข้างหน้า เราจะเสี่ยงเสียพื้นที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ถ้ายังจะบอกว่าเรายังดีกันอยู่เราคุยกันได้ไม่มีปัญหาแต่ไอ้ที่เขาลุกล้ำและฝั่งโน้นที่เขาออกข่าวกันล่ะคะว่า กองกำลังว้าแดงเนี่ย ยกพลเข้ามาเพิ่มขึ้น พร้อมทุกด้านไม่ยอมถอย เพราะพื้นที่ตรงนั้นเขาประกาศแล้วว่าเป็นของเขาล่ะ แล้วไทยเรายังไงคะตอนนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เริ่มที่จะปฏิบัติการอะไรสักอย่างเนี่ย เสี่ยงมากๆเลยแหละอย่าลืมว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตั้งเป็นรัฐของเขาได้โดยสมบูรณ์แบบแล้ว เขาเรียกอะไร ประชากรมากขึ้นมากขึ้นมันไม่มีแค่นั้นหรอกเพราะพื้นที่ตรงที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าเผื่อประชากรเขามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ต้องหาพื้นที่เพิ่มถ้าเรา ไม่ ชัดเจนไม่จัดการไม่เข้มงวดไม่เด็ดขาดเนี่ย ไทยเราเสี่ยงมากค่ะเสี่ยงที่จะ คือตอนนี้ เขาเรียกอะไรอะ ไทยเรามีแต่คำว่า รอก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่เกิดขึ้น พูดคุยก่อนมันก็จะยังอยู่อย่างนั้นแหละค่ะเขาไม่ยอมถอยอะ ทำไงล่ะ ถ้าไทยเรายังพูดแต่คำว่าเราคุยกันได้เราคุยกันได้เดี๋ยวก่อนมันก็ไม่มี เหตุผลใดๆเลยที่ ไทยเราจะไม่ โอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะให้ทุกคนไปดูเอาแล้วกันนะตามข่าวนะคะคือขนาดปัจจุบันนี้นะเวลาคนไทยเราพูดอะไรเนี่ยอ้าปากอะไรไปก็โดนกีดโดนกั้นทุกอย่างแต่พอทางพม่าหรือทางกลุ่ม กลุ่มอะไรนะ NGO ต่างๆ ออกมาพูดออกมาขยับหน่อยหนึ่งอะทำตามเขาทุกอย่างอะ แต่ไม่เห็นความ เข้าใจของประชาชนด้วยความเป็นห่วงบ้านเมืองของเราเนี่ย พอประชาชนออกไปพูดนิดพูดหน่อย ก็หาว่าประชาชนอะไรมากมายนะดูนะคะ แม้แต่เรือประมงเห็นไหม ออกมาตอบออกมาแก้ต่างให้เขาอะ ว่าโอ๊ย แค่คนไทยเราตกน้ำตายเอง พม่าเขาแค่จะแจ้งเตือน จะขู่เตือนเฉยๆนะไปยอมรับแทนเขาแก้ต่างแทนเขา แต่ คนไทยเราอะ ที่โดนยิงจริงๆเนี่ยก็มี บาดเจ็บก็มี โดนจับเป็นตัวประกันพร้อมยึดเรือก็มี แล้วท่านไม่ให้ความเป็นธรรมกับคนไทยหรือจึงออกไปแก้ต่างให้แต่ เพื่อนบ้านเราอะเนาะนะคะ คนไทยคิดเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าต่อไปในอนาคตคนไทยเราจะเป็นยังไง ไหนจะพม่า ไหนจะลาว ไหนจะเขมรเข้ามาในประเทศไทยและทำความวุ่นวายให้ประเทศไทยมากมายเนี่ย แต่ละวันไม่เว้นวันเลยอะ นำความเดือดร้อนเข้ามาในประเทศนะคะ มากมายเหลือเกิน แต่ ไม่มีอะไรทำให้เราเห็นเป็นกิจลักษณะเลยว่ารัฐบาล ในปัจจุบันเนี่ย จะแก้ไขตรงนั้นให้เต็มที่ หน่วยงาน มายเลิฟเจ ขอชื่นชมหน่วยงานที่ลงพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกวาดล้างต่างด้าวต่างๆ ที่ท่านทำหน้าที่อย่างจริงจังเนี่ย มายเลิฟเจ เยินยอท่านนะคะ ขอให้ท่านทำความดีเพื่อบ้านเมืองเราเถอะ เห็นไหมคะ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าใครที่ มีอคติ หรือพูดให้ร้ายคนที่เขาทำดีเพื่อบ้านเมือง ตัวเองผลสุดท้ายได้รับกรรมในสิ่งที่ตัวเองพูดหรือคิดหรือทำลงไป ทั่วหน้า ให้ทุกคนหันไปสังเกตแล้วกันนะคะ แม้แต่บางรายการที่สนับสนุนคนคิดจะล้มล้างการปกครอง ยังเชิดชูเยินยอเอามานั่งออกรายการและยัดเยียดให้คนเข้าไปดูว่าคนนี้ดี เนี่ยเห็นไหมคะ ผลสุดท้ายก็รับกรรมของตัวเอง นะคะ นี่แหละค่ะคือ คนที่คิดไม่ดีต่อบ้านเมือง คิดไม่ดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ คิดไม่ดีกับ พี่น้องประชาชนที่เขาคิดดีทำดีน่ะ แพ้ภัยตัวเองหมดแหละค่ะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะทำดีคิดดีทำดี ไม่มีทางที่จะแพ้ภัย คิดชั่วทำชั่วแพ้ภัยตัวเองทั้งนั้นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ